เอาละครับอย่างที่บอกไว้ต้นชั่วโมงครับ เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งเราจะมาคุยกับศิลปินที่เข้าคลื่นตั้งแต่ชั่วโมงแรกของผมนะฮะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆกับน้องดารัณนะครับ น้องดารัณนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดารัณครับผมเป็นยังไงบ้างฮะกับ part การเป็นศิลปินก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าหลายหลายคนแบบ
อืม
รู้จักดารัณก็จะรู้จักใน part ของเป็นแบบนางแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะขออนุญาตถอดแมสได้ไหมคะ
ได้ครับผม
โอเค
ได้เลย โอเค โอ้โห มาขนาดนี้ต้องโชว์หน้าสวยๆหน่อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดารัณก่อนจะไปคุยกันต่อ เดี๋ยวให้ดารัณทักทายแฟนๆชาว Mellow หน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดารัณนะคะวันนี้มาในฐานะศิลปินจากค่าย Butter Sound Thailand ค่ะ
อ่า โอเคครับผม ตอนนี้ใครที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะ ก็กดหัวใจส่งดาวมาให้ได้นะครับผม อ่ะ เริ่มเลยครับดารัณครับ
เริ่มเลย
ก่อนหน้านี้เราเป็น นางแบบ
อืมค่ะ
มาเดินทางแสดงแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นมาไงครับผม ทำไมถึงมาเดบิวต์เพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินนะครับ
อ่าก็ ให้เล่าหมดเลยไหมคะ
หมดเลยครับผมมีเวลาถึงหกโมงเย็นครับวันนี้จริงๆแล้ว
<laughs> หมดเลยเหรอ อ่ะอ่ะเดี๋ยว
เล่าไปได้เรื่อยๆเลย
เอางี้เดี๋ยวกระชับมาให้ดีกว่า
ครับ
ก็คือว่า มันก็เป็นอีกความฝันหนึ่งตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม
ที่อยากเป็นนักร้อง
ครับ
ก็คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยก็คือประกวด
ฮะ
แบบหาเวทีไปประกวดนั่นนู่นนี่เพราะว่าอยากเป็นศิลปินแต่ว่าด้วยจังหวะตอนนั้นนะคะเรายังไม่ได้แบบ
อืม
พร้อมที่จะเป็นศิลปินอะไรอย่างงี้ดีกว่าด้วยวิธีการร้องอะไรอย่างเงี้ยในสมัยนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันคงไม่ใช่ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ ตอนนั้นใช่ไหม
ก็เลยโฮไว้ก่อน
ครับ
จนแทบจะเก็บพับเก็บกล่องไปเลยในความฝันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนสายมาเริ่มประกวดนางแบบ
เออ อืม
ก็เลย ได้เข้ามาวงการนางแบบเริ่มเล่นละครเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
ว่าว่าเคยอยากเป็นนักร้อง
อืม
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าช่วง ที่ทำงานในวงการบันเทิงถ้าที่เป็นนางแบบที่เป็นเล่นละครซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็ยังเรียนร้องเพลงอยู่ตลอด
หมอก็คือยังไม่ได้ทิ้งก็คือยังเรียนอยู่ถูกไหมครับ
ยังไม่ได้ทิ้งค่ะยังเรียนอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยังฝึกร้องอยู่เรื่อยๆฝึกอ่า
อืม
จริงๆมันไม่ใช่ฝึกอ่ะหนูหนูรู้สึกว่าหนูทำเพราะว่าทำแล้วมีความสุขมากกว่า
อืม เหมือนไปทำสิ่งที่เราชอบเหมือนแบบ
อะไรเงี้ย
เอ้ย เราเป็นอะไรก็ตามเรายังคงไปเรียนวาดรูปอยู่เลยออกไปวาดรูปมันเป็น
อ่ะ เป็น feel นั้นใช่ค่ะแบบไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วว่าจะได้เป็นศิลปินอะไรเงี้ยค่ะ
feel feel นั้นใช่ไหมครับ อืม ครับ
หันมาโฟกัสด้านซีรีส์ด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่ามาทางการแสดงเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จนวันหนึ่งอ่าหัวหน้าที่กันตนาเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาก็ได้พาไปกินข้าว
อืม
กับทาง Spicy Dish ซึ่งมีพี่เต้งอ่ามีผู้ใหญ่หลายๆท่านอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ อ่าเป็นมันเหมือนเป็นงานปาร์ตี้เล็กๆงานหนึ่งที่แบบว่ามีวงพี่แนปอลีนขึ้นมาเล่นด้วยแล้วก็เด็กๆกันตนารวมกับค่าย
ครับ อะฮะ
Spicy Dish มากินข้าวกัน
ครับ
มาคุยมา joy moment กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นผู้ใหญ่ที่พาเราไปกินข้าวรู้ไหมครับว่าเราเป็นคนชอบร้องเพลงชอบด้านดนตรีด้วยอยู่แล้วอ๋อโอเคครับ
ทราบทราบค่ะตอนนั้นก็คือทราบแต่ว่าเหมือน อ่าเขาว่ามีเด็กมีน้องๆที่แบบว่าเหมือนเล็งๆไว้ว่าอยากอยากพาน้องคนเนี้ยไปหาพี่เต้งไปแนะนำให้รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าหนูว่าไม่ได้อยู่ในนั้นไม่ได้อยู่ใน list นั้น
อ๋อ
แค่เป็น feel แบบมากินข้าวด้วยกันไหม
หนูแค่ไป หนู หนูขอไปกินข้าวด้วยได้ไหมฟีลนั้นโอเค
อ่ะประมาณนั้น <laughs> ใช่ค่ะทีนี้ก็อ่าระหว่างกินข้าวกันไปก็มีคอนเสิร์ตเล็กๆจากพี่แนบอลีแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยขึ้นไปร้อง
ครับ ขึ้นไปแจมสนุกสนุกเหมือนเป็นปาร์ตี้เล็กๆอย่างที่บอกใช่ไหมครับอืม
ร่วมไปจอยสนุกสนุก ใช่ค่ะทีเนี้ยหนูก็ไม่ขึ้นนะ <laughs> หนูยังไม่กล้าขึ้น
อืม ครับ
ให้คนอื่นขึ้นไปให้หมดเลยเราจะทำเนียนจะไม่ขึ้น
โอ้ อ๋อ คือ
<laughs> จนสุดท้าย
เรามาที่นี่เพื่อกินข้าว
ใช่
เออ ครับผม
<laughs> ใช่อย่างนั้นเลยค่ะทีนี้ก็เหมือนเหลือคนสุดท้ายอะเขาก็เล็งมาบอกขึ้นค่ะทุกคนขึ้นหมดแล้วนะลูกไปเลย
อืม อ่า
นี่ก็แบบอ้าวจริงเหรอแล้วเพลงอะไรอะ <laughs> ยังไม่ได้
อ่าฮะ เออแล้วขึ้นไปร้องเพลงอะไรกันเลยถามว่าขึ้นไปวันนั้นร้องเพลงอะไรอะ
เพลงอะไรอะอะไรเงี้ย ก็เลยหาตรงนั้นเลยค่ะ
ครับ
ก็เพลงนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วร้องเพลงอะไรจำได้ไหมตอนนั้น
แล้วก็ร้อง เพลงพี่ส้มมาลีค่ะตอนนั้น
อ๋อ
ก็เพลง Spicy Dish มีของใครบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยถือว่าทำการบ้านดีนะครับผม ไม่ไปร้องค่ายอื่น นะฮะ
ใช่
โอเค
อยู่เป็น
อยู่เป็น เอ้ย อยู่เป็นก็เย็นใจนะครับผม ทุกวันนี้ก็เลยอยู่ในร่มโพร่มไทรของ Spicy Dish
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อะไรอย่างงี้ค่ะก็นั่นแหละค่ะ
อ่ะแล้วพอร้องขึ้นไปร้องเสร็จปุ๊บแล้วเป็นไงต่อครับ
ก็หลังจากวันนั้นมาพี่เต้งก็กริ้งมาที่หัวหน้าบอกว่าอยากเอาดารัณมาทำหนูแบบ
อืม อ๋อ อยากลองมาแบบเดบิวต์ไหม อยากลองทำไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็แบบจริง
เจอ
ช็อกไปแป๊บนึงค่ะแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดลั่นบ้าน
แล้วก็กรี๊ดด้วย โอ้ คือแบบ
มันดีใจแบบบอกไม่ถูกมัน
ดีใจมากใช่ไหมอยู่ดีๆมันก็มาถึงใช่ไหมครับ
มันเกินคาดมันไม่ได้คาดแล้วอะไม่ได้คาดหวังแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
มันเลยแบบโหมันตุบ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 มันดีใจมากๆกันแบบโหอยากทำเอาเลยค่ะพร้อมค่ะเริ่มเลยค่ะอะไรเงี้ย
เออ แต่พอไปปุ๊บ Spicy Dish แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่ Butter Sound Thailand ครับผม คือ Butter Sound Thailand ก็คือเป็นหนึ่งในร่มของ Spicy Dish ใช่ไหมครับ
อ่าตอนแรกก็เหมือนอ่าหนูทราบแค่ว่าเราทำร่วมกับ Spicy Dish อะไรเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยเหมือนพี่เต้งเขามองว่าเออเขาอยากทำค่ายลูกขึ้นมา
ครับ อา
เป็นค่ายย่อยชื่อว่า
ครับ
Butter Sound Thailand
ครับผม
อยากให้เป็นอีก feel นึงเพราะเขาเหมือนเห็น look เราดูเป็นแบบน่ารักสดใส
อ๋อครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขารู้สึกว่าอยากฉีก character ออกมาจาก Spicy Dish
อืม
ใช่ค่ะ
Spicy Dish เป็น character หนึ่ง แล้วอย่างของ Butter Sound เป็น character ประมาณไหน น่ารักสดใส
ใช่เป็น feel แบบเพลงป๊อปฟังง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมเป็น
ประมาณนั้น
feel แบบนี่น่ารักสดใสเล่นกีตาร์
อืมค่ะ
ได้
เอามาเป็นพ็อป
ด้วย อ๋อเป็นพ็อปนี่ครับ เอาเอาเข้ามาเลยฮะ เอาเข้ามาเลย ครับผม เออ นะฮะ ตอนแรกน้องเดินมาวันนี้
เอ้ย
อุ้ย โชคดีของผมอีกแล้ว ได้ฟังศิลปินเล่นสดแล้วนะครับผม อ๋อ น้องตอบทันควันแบบไม่ให้สงสัยต่อเลย หนูเอามาเป็นพ็อปค่ะพี่
เออเล่นได้จริง
อ๋อ เล่นได้จริงใช่ไหมฮะ
เล่นได้จริงค่ะ
อ่ะ ฝากวางไว้ก่อนข้างๆอ่า
ค่ะ
โอเคครับ อยากเล่นเมื่อไหร่บอกได้เลยนะฮะ โอเคโอ้เล่นกีตาร์ครับผมโอเค
<laughs>
character ของทาง Mother Sound อ๋อเข้าใจแล้วฮะมาฉีกทางหนึ่งเวน้องเป็น feel น่ารักนะครับผมเป็นเด็กตลกด้วยหลักๆแล้วฮะ
ใช่ ค่ะ <laughs>
โอเคเรามาคุยถึงเพลงที่เป็นเดบิวต์ดีกว่านะครับ
ค่ะ
เออเดบิวต์เพลงนี้เป็นเพลงแรกเพลงเนี้ยรักข้างเดียว Falling in Love เนี่ยฮะพูดถึงอะไรครับแล้วเรามีส่วนร่วมในการทำเพลงไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือตอนเริ่มแรกเลยนะคะก่อนที่จะเริ่มมาเป็นเพลงนี้ก็คือว่าอ่าทางพี่เต้งก็คือให้พี่โต้แนปอารีนะคะ
อืม ครับ
ที่เราขึ้นไปร้อง
ที่วันนั้นเราไปกินข้าวด้วยกันนะครับ
วันนั้น <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ได้
แล้วก็เนียนรอของหวานอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นไปสักทีนึงอ๋อ
<laughs> กะว่าจะกินจนอิ่มแล้วกลับ
โอเค อ่ะให้พี่โต้เข้ามา
<laughs> ไม่ใช่ ค่ะพี่โต้มาช่วย
ครับ
อ่าเลือกในเรื่องของการแต่งเพลงค่ะ
อืม
แล้วก็ได้พี่เต่ามา produce
ครับ
ค่ะทีเนี้ยก็ช่วงเลือกเขาก็จะให้เราเหมือนแบบเลือกเรื่องมาคือเราอะแต่งเพลงไม่เป็นใช่ไหมคะก็จะเป็น
เราใหม่มากใช่ไหมครับตอนนั้นอืมนานไหมครับกว่าที่จะเริ่มแบบเริ่มการทำงานเข้าไปอยู่
ใหม่มากค่ะก็เลย
Spicy คุยอะไรเสร็จสรรพแล้วเริ่มโปรเจกต์เนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ไหน
ถ้าโปรเจกต์นี้ถ้าตั้งแต่วันแรกจนเพลงออกอะประมาณปีครึ่งค่ะ
ครับ ปีครึ่งอืม
ใช่ก็นานอยู่ค่ะ
ครับ
แบบว่าเพราะว่ามันเป็น
มันมีขั้นตอนระหว่างนั้นใช่ไหมครับมีเรียนเพิ่มมีอะไรอย่างงี้ไหมครับคุยทิศทางว่าตัวดารัณอยากไปทางไหนอยากจะออกลุคเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีขั้นตอน อันนี้เขาวางมาให้ก่อนค่ะ
อืมวาง
เขาวางลุควาง character ให้ก่อนเพราะว่าอยากขายในอ่าในกลุ่มวัยรุ่น
อืมครับ
ใช่ค่ะคือเป็นอยากให้ฟังง่ายๆสบายๆเด็กๆฟังแล้วก็เต้นตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเค
ใช่
อะมากลับมาที่ part การทำงานครับพอได้พี่มาช่วยเขียนเนื้อได้มา produce มาทิศทางให้แล้วยังไงต่อ
อืม ใช่ก็พอเราเริ่มเขียนเพลงเสร็จอะไรเสร็จก็เริ่มอัดเสียง
อืม ครับ
อัดเสียงแล้วก็อ่า
อืม
arrange กัน
ครับ
เริ่มแบบปรับกันอ่ะตรงนี้อยากเปลี่ยนก็มีอัดใหม่อัดแก้เพิ่มก็มีค่ะ
ก็คือทำงานร่วมกับพี่ๆเขาไปเลยคุยกันตลอดในทุก part ใช่ไหมครับผมเออแล้วทำไมเราถึงหยิบเรื่องนี้มามันไปลงที่ว่าอะรักข้างเดียวไงครับ
ใช่ค่ะคุยกันตลอดใช่ค่ะ พี่โต้เป็นคนเลือกมาจากเรื่อง
อืม
หนูเล่าไปประมาณสองสามเรื่องค่ะ
อืม
แล้วก็พี่โต้ก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมีความแบบใสๆอยู่ในนั้น
อืม
การที่เราแบบไปแอบรักใครคนนึงแต่แค่เห็นเขาอะอยู่ไกลๆแล้วก็มีความสุขแล้ว
อืม
โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปบอกเขา
อันนี้ แสดงว่าเอาวัตถุดิบจากเพลงนี้จากตัวเองเงี้ยเหรอเล่าเรื่องไปเรื่อยๆแล้วพี่โต้เขาเลือกเรื่องนี้ใช่ไหมครับอานั้นขอถามหน่อยว่าดารัณเป็นคนที่สมมุติถ้าแอบชอบคนเราจะแอบมองไปแบบเนี้ยโดยที่เขาไม่รู้หรือว่าเป็นคนแบบอยากจะบอกออกไปตรง
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วแต่คนค่ะ
ๆแล้วแต่คนด้วย
แล้วแต่คนค่ะ
อะไรที่ตัดสินว่าเฮ้ยคนนี้อยากบอกคนนี้อยากเก็บไว้
<laughs> วิธีการเข้าหาของเขาที่เข้ามาหาเราแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
อื ม อืม
ใช่
แต่เราเราไปชอบเขานะเราแอบชอบนะ
แค่เราแอบชอบเขาก่อน
แอบชอบเขาก่อนแต่ว่าเฮ้ยดูดิว่าเขามี
แต่ว่า
react กับเรายังไง
ใช่ค่ะประมาณนั้นซึ่งซึ่ง
อื ม
moment ในเรื่องเนี้ยคือมันเป็น moment ที่เราแอบชอบเขาอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็ไม่กล้าบอกเขาค่ะเพราะรู้สึกว่าเขาสูงเกินไป
อืม ครับ อ๋อคือความสูงเขาสูงเกินกว่าเราอย่างงี้
ทุกอย่างค่ะ
อ๋อทุกอย่างแบบ แบบฐานะดูแบบไม่ค่อยเหมาะสมกันแบบเราน่าจะแบบไปเทียบเขาไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดู perfect ใช่ ใช่ประมาณนั้นค่ะก็เลยแอบชอบอยู่ห่างๆแล้วก็แค่มองเขา
อ่า
<gasps> มีความสุขแหละ
เออ มีความสุขแล้วและใน part ของเส้นเรื่อง
<laughs>
เอ็ม วี อ่ะเราได้มีการใส่ไอเดียของเราเข้าไปด้วยไหม
อืมมีค่ะมีค่ะก็ช่วยกันคิดค่ะว่าอยากให้
ยังไงบ้างครับ
เอ็ม วี ไปในทิศทางแบบไหนสี เอ็ม วี ประมาณไหนแต่ว่าเรื่อง storyline อะไรเนี่ยก็คือจะเป็นฝั่งของทีมเฟส
อืม ทีมทางทางพี่ผู้กำกับ
อ่ะทางทีมใช่ที่เขาเลือกมา
เขาเขาอ๋อโอเคฮะแล้ว
ค่ะก็คือเขาจะทำมาให้เราเลือกอีกทีอะค่ะ
พวกชงพวกชุดอะไรอย่างนี้เลือกด้วยไหมถ้าเห็นใน เอ็ม วี คือใส่หลายชุดมากแล้วแต่ละอันมีน่ารักมีวินเทจมีใสๆมีอะไรพวกนี้เราได้เลือกเองไหมว่าอุ๊ยหนูชอบชุดประมาณอย่างนี้
ก็อ่าชุดก็คือตอนโหเรา fitting กันหลายรอบอยู่เพราะว่ารอบแรกเลยอะไม่ใช่แนวนี้เลยค่ะ
ใช่ไหม จริงเหรอรื้อเลยเหรอ
รอบแรกจะ ลื้อค่ะ
แสดงว่าแนวนี้คือรื้อมาแล้วหนึ่งรอบ
ลื้อค่ะ
โหเยอะมากเพราะว่าถ้าใครได้ดู เอ็ม วี จะเห็นแบบคือ mood สดใสทิศทางที่บอกไว้แต่ว่าชุดเนี่ยน่ารักทุกชุดแล้วก็เปลี่ยนหลายชุดมากเลย
<laughs> อืม ใช่ ก็คือตอนแรกชุดใน เอ็ม วีเนี้ยที่เรา
อืม
fitting กันอะมันจะเป็นชุดออกแบบแฟชั่นเลย
อืม
เปรี้ยวๆ
ฮะ
แฟชั่นจ๋าเลย ซึ่งพอ fitting ออกมาแล้วมาฟังเพลงอะภาพมันไม่ค่อยเข้ากัน
อ่า
ใช่ค่ะ ทีนี้พี่เต้งก็เลยบอกว่ารื้อเลยดีกว่าพี่รู้สึกเหมือนพี่เต้งเขามองว่าเพลงเนี้ยอยากขายแบบให้ดู mass อะค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากเลือกเสื้อผ้าที่คนดูสามารถดูแล้วไปใส่ตามได้
อืมคือจริงๆแล้วการทำเพลงหนึ่งเพลงและยิ่งเป็นซิงเกิลเดบิวต์ด้วยสำหรับครั้งแรกของดารัณเนี่ยพี่มองว่าพอพอคุยกันมาขนาดนี้แล้วแบบทีมทุกคนแบบค่อนข้างจะตั้งใจมากๆอยากให้ออกมาดีแล้วก็ใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งเนี่ยคือแทบจะทุกรายละเอียดของ
ใช่ ใช่
process นี้เลยถูกไหมพอ
ใช่ค่ะ
ทำมาปุ๊บแล้วมันไม่เข้าอ่ะทุกคนยอม fitting ไปแล้วหรือ
ใช่ค่ะ
เอาใหม่ให้มันดีที่สุดกว่าจะเดบิวต์กว่าจะถึงวันนี้คือแน่นอนผ่านการทำทุกขั้นตอนแบบตั้งใจหมดเลยถูกไหมฮะ
แก้แล้วแก้อีกค่ะ
แก้แล้วแก้อีกใช่ไหมถามดารัณหน่อยดีกว่าในการที่เพลงนี้เป็นเพลงเดบิวต์แล้วก็ทำทุกอย่างมาแบบไม่ได้ใช้เวลาอันรวดเร็วด้วยใช้ความพยายามใช้เวลาในการทำมาประมาณปีครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พองานออกมาแล้วเรารู้สึกยังไงเมื่อกี้เห็นเข้าไปดูเดือนหนึ่งนี่ไปครึ่งล้านแล้วยอดวิวนะฮะถือว่าเร็วมากด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
<laughs> มัน หนึ่งเลยรู้สึกภูมิใจในตัวเอง
อืม
ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกเขาเรียกอีกอีกความฝันหนึ่งของเราที่ความเขาเรียกว่าอะไรฝันที่ไม่กล้าฝันแต่มัน
อืม
มันได้ทำแล้วอะไรเงี้ย
ฝันที่เคยฝันว่าอยากเป็นแต่ว่าเราพับโปรเจกต์นี้เก็บไว้ในลิ้นชักนานมากจน่ลืมไปแล้วด้วย
อืม ใช ใช่ค่ะแล้วมันได้ทำ
ถ้าเราไม่ได้กินข้าววันนั้นนะ
จริง
เออแล้วถ้าเราไม่นั่งรอของหวานจนถึงคนสุดท้ายนะเออใช่ไหมมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบโอ้โหมันออกมาแบบดีใจ
ใช่ค่ะ มันดีใจมากมันแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆอย่างทุกๆคนเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
ที่แบบว่ามันทำให้ให้หนูได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ได้แล้วก็ได้ทำเพลงนี้ที่แบบว่าเป็นความฝันที่มันแบบโอ้ยหนูไม่รู้จะพูดไง
โอ เห็น
นั่นแหละมันแบบโอ้ยมันตื้นตัน
ถ้าใครได้ดูไลฟ์อยู่จะเห็นท่าทางนะครับผมว่าไม่ได้ โอ้ยนะฮะดีใจใช่ไหม
มันแบบเออเป็นความรู้สึกเนี้ยแบบโอ้ยอย่างเงี้ยเลย
ฉันได้ทำแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมโอเค
ใช่
ถ้าถามในไอดอลของของดารัณใน part ของการเป็นศิลปินอะไรเงี้ยครับมีไหม
มีค่ะ
ใครครับ
เออหนูชอบดัวลิป้าค่ะชอบ
โอ้โห
อันก่อนเลยนะก่อนหน้าปัจจุบันเนี่ยค่ะ
โอ้เปรี้ยวเหมือนกันนะฮะ
ชอบตอนที่เขาออกเพลงแรกๆเลย
เยอะ อ๋อตอนแรกๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ตอนตอนนี้ก็ยังชอบชอบเนื้อเสียงค่ะ
อืมโอเค
ใช่แบบรู้สึกเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าในในไทยเราอะฮะศิลปิน T-pop ของเรา
ถ้าในไทยก็ถ้าที่ชอบชอบก็จะมี feel พี่ส้มมาลีที่แบบชอบจริงๆแล้วก็มีโบกี้ไลออนวงเคลียร์
เออ ครับ อืม
จะชอบสายแบบเสียงแบบเท่ๆ
เป็นเอกลักษณ์นะเสียงว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเส้นเสียงคือร้องขึ้นมารู้เลยว่าใครร้อง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น ใช่ค่ะประมาณนั้น
อ่า โอเคครับผมหลังจากนี้หลังจากเดบิวต์เพลงแรกไปปุ๊บจะมีเพลงที่สองหรือผลงานอะไรตามมาอีกไหมฮะ
กำลังดำเนินการ
รู้ใช้คำเป็นทางการมากกำลังดำเนินการค่ะพี่เอ่อแมสวิ่งมาแล้วตอนนี้อยู่ขั้นตอนดำเนินการอยู่นะครับผมอ๋อโอเคอยู่ใน
<laughs> อยู่ใน
process การแบบทีมงานคุยกันไว้แล้วทิศทางที่วางไว้ของของเพลงต่อไปยังคงเป็น
ใช่ค่ะ
feel feel นี้ไหมหรือว่าจะมีอะไรที่มันฉีกออกไป
เพลงที่สองบอกได้ไหมคะ
อืมบอกได้ไหมฮะ
นิดนึง
อ๋อ
นิดนึงก็คือแบบอ่ะบอกว่าจะเป็นเพลงช้าลง
โอเคฮะ ช้าลง
ใช่ค่ะแค่นี้ดีกว่า
อ๋อโอเคครับตอนตอบสายตาเลิกลักมากฮะช้าลงเยอะไปไหมคะเออมันเหมือนแบบเอ้ยตอบไปช้ามันเมื่อกี้เยอะไปไหมคะอ๋อได้แค่ช้าลง
ค่ะ
โอเคครับผมเอาไว้เท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวอีกนานไหมอีกนานไหม
ตอนนี้ก็อ่าอยู่ในขั้นตอนกำลังแต่งเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมน่าจะสักประมาณเดือนสองเดือนสองเดือนประมาณนี้
ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
นะฮะโอเคครับวันนี้ดีใจมากเอาอีอีกอันนึงแอบถามก่อนพอใน part ที่ดารัณทำมาหลายอย่างแล้วเริ่มจากนางแบบเล่นซีรีส์เป็นนักแสดงมาแล้วอ่ะพอมาเป็นศิลปินนักร้องนักดนตรีความแตกต่างมันต่างกันไหมครับ
ค่ะ ต่างกันมากทุกทุกอย่างเลยค่ะ
อืม ฮะ
นางแบบก็ทำงานอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซีรีส์ละครก็ทำงานอีกแบบหนึ่ง part ศิลปินก็อีกแบบหนึ่งแบบ
ชอบอันไหนมากสุด
โอ้สิตอบยากอะคือถ้าเอาแค่นางแบบกับซีกับซีรีส์นักแสดงอะค่ะยังเทียบกันได้เพราะเราใช้เวลาทำมาหลายปี
ครับ อืม อืม
แต่ศิลปินเพิ่งเริ่มอันเนี้ย
อืม
อันนี้ยังไม่รู้
อันนี้ยังไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่รู้ค่ะว่าว่าชอบแบบไหนที่สุด
ได้วาง วางเป้าหมายตัวเองใน part ศิลปินไหมว่าแบบเราอยากมี goal อะไรของการเป็นฐานะศิลปิน
ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเลยมันใหม่มากเลยค่ะ
ยัง มันใหม่มากใช่ไหมยังไม่ได้คิด
<laughs> ใช่ก็แค่รู้สึกว่าอ่าอยากอยากทำเพลงให้คนฟังฟังแล้วมีความสุขอะ
อืม
เท่านี้ก่อนอะตอนนี้เท่านี้ก่อน
เท่านี้ก่อน เออ
ในอนาคตอาจจะ
เอ้ยแต่ผมว่า ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะ goal บางที goal มันไม่ต้องไกลมากหรือ goal มันไม่ต้องใหญ่อะ
ค่ะ
ใช่ไหมแค่แบบทำออกมาแล้วถ้าคนฟังคนดูแล้ว happy รู้สึกว่า joy กับงานที่เราทำออกไปก็แค่นั้นก็โอเคแล้วนะ
อืม ค่ะเท่าเท่านี้ก่อนตอนนี้
อืม เอาเท่านี้ก่อนตอนนี้นะฮะแล้วก็เหลือบไปมองเยอะไปไหมคะ
ค่ะ
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ฝากหน่อยฮะซิงเกิลแรกซิงเกิลเดบิวต์นะครับผมรักข้างเดียว Falling in Love ของดารัณครับผม
ค่ะยังไงก็ฝากไปฟังเพลงรักข้างเดียว Falling in Love ของดารัณกันเยอะๆนะคะ ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ทั้งใน YouTube ของช่อง Butter Sound Thailand แล้วก็ช่องทางสตรีมมิ่ง
ครับ
ออนไลน์หมดเลย
อืมนะ
มีลงครบหมดแล้วไปฟังกันได้นะคะ
ครับผมหรือว่าขอมาที่ Mellow ได้เลยนะฮะพิมพ์มาเลยนะครับผมผมดารัณนะครับผมรักข้างเดียวเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพลงที่สองหรือมีผลงานอะไรนะครับขอเรียนเชิญอีกที่นี่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ยินดีมากๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลากันไปด้วยการเล่นกีตาร์โชว์หยอกเล่นครับผมนะฮะเออ
เล่นได้นะ
เฮ้ยเล่นได้เหรอครับ
เล่นได้
เอามาเอาฮะขอสักหนึ่งฮุกครับผม
ขอคอร์ดหน่อยได้ไหมคะ
นี่
จริงปะ
โอเคฮะ
จริงๆเล่นได้แต่ตื่นตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
เล่นอะไรได้บ้างครับมีดนตรีเล่นอะไรได้บ้างกีตาร์
ค่ะ ส่วนใหญ่หนูชอบเล่นดนตรีไทยอ่ะเอางง
จริงปะเนี่ย
จริง จริง
เหรอฮะ
อ๋อเมื่อก่อนคืออยู่นาฏศิลป์นะคะ ทั้งรำไทยแล้วก็ชอบเล่นพวกแบบระนาดเอกฆ้อง
อ๋อ อ๋อ
ขิม
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เป็นอยู่อย่างหนึ่งเครื่องดนตรีไทยอังกะลุงตอนเด็กเล่นกับเพื่อนที่อยู่แถวโด
อ๋อ <laughs> มันมันเลย
แถวพร้อมกันใช่นะฮะอ่ะมาฮะนี่ครับเป็นครั้งแรกนะฮะเป็นซิงเกิลเดบิวต์ของน้องดารัณด้วย
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่หนูมาเล่นกีตาร์ร้องเพลง
แล้วนี่ก็ครั้งแรกด้วยที่ดารัณเล่นกีตาร์ร้องเพลงเพลงตัวเองตอนไลฟ์สัมภาษณ์นะครับโอ้โหดีใจมากวันนี้
เพลงตัวเอง ใช่ค่ะ
ขอโทษนะ
มา
ไม่เป็นไร มันไม่ใช่อันนี้
ไม่กดดันพี่ถ่ายเลยนะครับผมของพี่เองด้วย
อืม
มาฮะดีใจจัง
อ่ะ
ไปครับผม
ยัง
อ๋อยังนะฮะสำหรับซิงเกิลแรกครับผมรักข้างเดียว
ใจฉันนั้นยังไม่พร้อม ยังไม่ยอมบอกรักเธอแค้นทุกทีที่ได้เจอ Baby I don't know why ใจฉันนั้นซ่อนเอาไว้ ยังไม่พร้อมให้ของเธอขอให้ฉันฝันละเมอรักเธอเพียงข้างเดียวก็พอ ลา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 ฮูพอแล้ว
บอกแล้วโอเค
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ครับ
สั่นไปหมดเลย
อ่านหมดเลย
กำลังใจเกี่ยวกับ
ตื่นเต้น
โอเคครับผมโอ้เยี่ยมมากๆนะฮะอ่ะคุยกันจบแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณน้องดารัณมากนะครับที่มาเยือน Mellow ของเราในช่วง Idol Playroom นะครับผมนี่มีโปสเตอร์ด้วยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรามาเซ็น
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราต้องไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงกันบ่อยๆนะ
โอเคนะครับผมอ่ะตอนนี้นะฮะผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปฟังซิงเกิลเต็มๆนะครับผมซิงเกิลแรกของดารัณนะฮะรักข้างเดียว
อืม
Falling in Love ได้เลยครับผม